อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ ก็มากับเกม Counter Side เช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสุ่มกาชาน้องโอโรจินะครับ หรือว่าน้องงูคนนี้นะครับผม บอกเลยว่า เป็นตัวละครที่น่ารักมากนะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เอาใจพี่ไปเลยครับ สวยงามมากจริงนะครับ มีตั๋วฟ้าเท่าไหร่ครับ พร้อมเปย์ให้เธอนะครับ เดี๋ยวนี้มาช่วยลุ้นกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับว่า น้องจะมาหาพี่ภายในกี่โลนะครับผม บอกเลยแหละว่า หาแฟนน่ะวันนี้นะ ก็หาแฟนแหละครับผมก็มาสู่ขอน้องแหละครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ เอาล่ะ ประเดิมกันก่อนเลยนะครับ10โลแรกครับทุกคน น้องงูจ๊ะ มารัดตัวพี่พัวพันพี่หน่อยนะฮะ ฟับ ยังไงสิ โอ้โหเปิดมาขาวเลย โอ้อ๋อไม่ใช่ขอโทษ มันคือถ้าเกิดว่ามีกล่องเนี่ย
주방 담당 리코리스 야.
จะการันตีว่าได้แน่ๆครับ เป็น SSR
날 고 용할 거 면
ถ้าเกิดว่าไม่มีกล่องไม่มี
단단히 먹.
CO เนี่ย ก็คือมีลุ้นได้ SR นะ ประมาณนี้
수학의 마녀,시 간의 바람을 타고 지금 막 도 착!
อันนี้รู้สึก SR จะมาตัวหลังสุดหรือเปล่านะ ใช่ SR จะมาตัวหลังสุดไม่ได้เปิดเกาหลีนานนะ เอาละครับ10โลแรก น้องงูยังไม่พานะ ยังไม่มานะ <coughs> ต้องขอใหม่ละ น้องงูคะ มาหาพี่หน่อยนะครับผม อยากโดนรัดคอจังเลยครับ อยากโดนรัดคอเลยครับผม ขอรัดคอแรงๆได้ไหมครับผม ฟับ ยังไงสิยังไงสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย SR SR SSR ทุกคน แล้วมันต้องให้ลุ้นถึงตัวสุดท้ายเลยเหรอ
모건, 세디어스 모건.
신디 루퍼야.
โอ้โหเอาอะ
신교에서 왔어.
จะได้ตัวไหนครับ SSR ทุกคน
관리국의 요청으로 지금 막 도 착했습니다.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย SR มาตัวแรก
모건, 세 디어스 모 건일세.
โอ้อ๋อ มันมีอ๋อมันไม่เรียงแล้วนะ
적 의 주요한 일을 처리해주는 핵.
수학의 마녀,
มันมาตามโลเลยนะครับ
시간의 바람을 타고 지금 막 도착. 주방 담당 리
โอ้โห มีให้ลุ้นอีกแล้วอย่างนี้
대침식전을 선도하는 알파트릭스 이노베이션.
น้องงูหรือเปล่านะ
내 힘 때 문에 인간들에게 미움을 받을 텐데 감당할 수 있겠나?
โอ้น้องงู ก็แฟนผมอะครับทุกคน ก็แฟนผมอะครับ ก็แฟนนะครับ ก็บอกเลยครับว่าแฟนนะครับผมตรงเนี้ยครับ ก็ประกาศตรงนี้เลยว่าแฟนนะครับ ก็แฟนอ่ะ ก็คือแฟนนะครับผม นะเป็นแฟนก็ต้องแบบ มาหากันเร็วๆใช่ไหมครับ โอ้โหคือ มีความสุขจังเลยอ่ะทุกคน ว้าว ดีมากเลยครับโอ้โหน้องโอโรจินะครับมาแล้วครับ โลที่20เท่านั้น <laughs> โอ้โหคลิปนี้เร็วเหลือเกินนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากครับน้องโอโรจิ ขอบคุณมากนะครับที่รัก ขอบคุณมากเดี๋ยวจะ พาไปเที่ยวเล่นนะ บอกเลยครับอยากได้อะไรนะพร้อมเปย์นะ บอกเลย
수학의 마녀, 시간의 바람을 타고 지금 막 도착!
ดีงามมากทุกคน สุดยอด อูมามิเลยบอกเลยนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคงั้นสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ ในการเปิดน้องโอโรจินะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ จะลงคลิปพวกรีวิวหรืออะไรอีกทีทีหลังละกันนะครับ ส่วน เดี๋ยวผมต้องขอไป พูดคุยไปทำความรู้จักกับ แฟนผมสักนิดนึงนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเพราะว่าไม่ได้แล้วต้องไปเดทก่อนนะครับผมตรงนี้นะ ต้องไปเดทแล้วนะก็เจอกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะจ๊ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวไปเดทกับแฟนพี่ก่อนนะครับเจอกันจ้าบ๊ายบาย